ในสิ่งที่เป้ตั้งใจก็คือวันนี้เราจะไม่มาโนแค่ว่าคนรอบตัวเราใช้เราได้ผลลัพธ์เราจะต้องเอาตัวสกินแคร์ตัวนี้ส่งไปเทสผลทดสอบที่สถาบันระดับโลกเป้ก็เลยเอาตัว Y 8ยแ o ดกลค่ะส่งไปที่สถาบันระดับโลกสปินคอนโทร่ซึ่งใช้เวลาในการทดสอบเนี่ยนานมากผิวหน้ามันจะมันจะกลมันจะฉับแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขมากเพราะผู้หญิงยังไงเราก็อยากจะมีหน้าที่ดีฝ้าที่มันเป็นตรงตรงับบุกที่มันเกาะเป็นปื้นดำๆค่ะ ม,มันลอกออกหมดเลยเท้ามาตื่นมามันหน้ามันนิ่มนิ่อะค่ะไม่ได้มานโนว่าใครแนะนําให้เราเราเจอกับตัวเองเราใช้กับตัวเองกว่าจะศึกษากว่าจะส่งผลต้องทดสอบผ่านระยะเวลาทุกอย่างมั่นใจได้เลยนะคะว่า y 8 Go Overnight Cream สกินแคร์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังชั้นนำระดับโลกครบจบในกระปุกเดียวนะคะสำหรับ y 8 Go Overnight Cream ค่ะ เห็นว่ามีผู้ที่ทดลองใช้จริงแล้วนะคะสำหรับ Y8 แน่นอนว่าอยากจะให้มาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์เดี๋ยวเราคงจะได้มาพูดคุยกับเขานะคะเป็นยังไงบ้างคะสอท่านนี้ก็เป็น หนึ่งใน200กว่าท่านที่ได้มีโอกาสได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญหาฝ้าเรื้อรังที่เป็นมาระยะเวลานานหลายปีแล้วแต่ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับแล้วก็พี่อีกท่านหนึง่งมีปัญหาฝ้าที่เกิดจากพวกสารเคมีโดนน้องแมวข่วนหน้าเดี๋ยววันนี้พี่ทั้งสองท่านนะคะเขาจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้มีโอกาสใช้ตัวไวแปดโกลอฟวันไอคิมไปว่าปัญหาฝ้าเรื้อรังและฝ้าสะสมที่มีมาจากพวกสารเคมีสลอย <100. S 2> ดีขึ้นยัง งไน,นะ,ค,ะคือเหมือนจะเป็นคนที่มีปัญหาฝ้าหรือรังตั้งแต่เด็กๆยิ่งรักษามันเลยกลายเป็นฝ้าที่ขยายใหญ่ขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมาก็คือแบบเราจะหาวิธีปกปิดด้วยการทาแป้งโบที่เรียกว่าโบ <laughs> โบให้มันหนาขึ้นหนาขึ้นทั้งรองพื้นทั้งแบบคอนซีลเลอร์ทุกอย่างเลยแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันยิ่งอุดตันแล้วกลายเป็นว่าพอเราทาแล้วหน้าขาว จนแฟนบอกว่าเหมือนนิ้วที่เดินลอยมาตลอดเวลาลใช่มันคองกนละสีเพราะเราต้องโบปิดแล้วมันยิ่งปิดกลายเป็นร่าฟ้ามันก็ยิงย่งยิงย่งแบบยิงย่งชัดขึ้นชัดขึ้นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เมื่อกี้คุณเป้เปยกตัวอย่างก็คือหมวยถูกแม่ขวนหน้านั่นเลค่ะ ใช่ใช่แล้วคือพอมันข่วนเป็นแผลคือยาวมาตั้งแต่ตั้งแต่หน้าจนถึงริมฝีปากเรานิดนึงแล้วพอลองใช้คืนนั้นปั๊บรีบโทรหาคุณเป้คุณเป้ใส่อะไรลงไปบอกหมยเดี๋ยวนี้เพราะว่าแผลมันสมานสมานเลยค่ะมันสมานติดเลยแบบหมวยก็ตกใจแล้วบอก็บอกบอกมาเดี๋ยวนี้คุณเป้ใส่อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขมากเพราะผู้หญิงยัยงไงเราก็อยากจะมีหน้าที่ดีแล้วเราต้องขอบคุณาวแต่เพราะว่ามันทําให้หมวยกลับมา มีความรู้สึกว่าวันนี้อย่างน้อยหมวยยังมีชีวิตที่มีผิวที่สุขภาพดีได้จริงๆเคมีไม่ว่าคนะคะ,ะ,คะ,ะเดินมแล้วอยู่กับสารเคมีต้องจัดแกงสารเคมีโดยต่างๆที่ใช้อุปกรณ์ในตามคอนโดค่ะค่ะแล้วก็บางทีก็เดินตรวจงานรอบอาคารประมาณอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วผลสุดท้ายฝ้าขึ้นขึ้นแบบหนาหนาจนหนาจริงๆหนามากค่ะหนาจน,นาจน,จน,จ,น,จ,นจนเครียดไปพักหนึ่ง เจ้านาท่เขาแนะนําพี่กุ้งมาค่ะเขาให้ตัวเทสมาพอเราใช้รู้สึกว่าหน้าเราไม่แห้งแล้วฝ้าที่จาเป็นตรงต่อมูกที่มันเกาะเป็นปื้นๆดาๆค่ะมันลอกออกมาเลยเท้ามาตื่นมาเหมือนหน้ามันนิ่มๆอะค่ะค่ะเหมือนตามันตึงๆแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าเรามันไม่ได้แห้งนะคใช่ค่ะก็ฟื้นฟูมาเรื่อยๆใช่ค่ะเพื่อที่ทํางานน้องๆในออฟฟิศค่ะเขาก็หนาะพี่กุ้งไปทําอะไรมาสวยขึ้น ทำไมฟ้าโลกบอกมา,าใช้อะไรเราก็เลยแนะนำตัวนี้ไปเลยอ๋อพอดีเจ้านายเขาแนะนำมาตัว Y8 นะถ้าสนใจก็บอกเดี๋ยวจะลองให้เน้นเจ้านาแนะนำอีกทีนึงประมาณเนี้ยแต่เราอ่ะเจอแล้วเราเห็นผลไม่ได้มาโนว่าใครแนะนำให้เราคือเราเจอกับตัวเองเราใช้กับตัวเองประมาณเนี้ยนคะ่ะ